ครับสวัสดีครับที่นี่ Banna Garage นะครับ วันนี้มีวัยรุ่น Monster นะฮะ Monster เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก นะครับ เราแวะมาซ่อมโช้คนะครับเดี๋ยว Banna Garage นะครับคนที่ ใส่ใจเรื่อง อ่าความเป๊ะนะครับ ความเป๊ะความเป็นมาตรฐานนะครับเราจะแวะมาคนที่มองเรื่องราคานะครับ อันดับแรกเนี่ยเขาก็จะไปที่อื่นนะพูดกันตรงๆเลยนะครับเพราะว่าที่อื่นเนี่ยเขาทำราคาถูกนะครับ ถูกเพราะว่าอะไรนะครับถูกเพราะว่าวัสดุนะครับน้ำมันโช้คนะครับ คุณจะรู้ได้ไงว่าเขาเปลี่ยนของให้คุณหรือเปล่านะฮะคุณจะรู้ได้ไงว่าเขาใช้น้ำมันโช้คหรือเปล่านะครับ นี่คือข้อต่างนะครับ ที่ลูกค้า ที่ต้องการความเป็นมาตรฐานนะครับมา ที่นี่นะครับ อันนี้นี่เป็นลูกค้าเก่านะครับ ขี่ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับ เคยมาทำโช้คแล้วก็ประทับใจในงานบริการและการประกอบที่ได้มาตรฐานของเรานะครับ ตัวนี้ เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก โช้คก็ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะครับถ้าทำไม่ถูกนี่ก็เละได้เหมือนกันนะครับ ไปดูต่อที่โต๊ะทำงานกัน ครับนี่ก็เป็นโช้คนะครับโช้คเดิมนะครับของ เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก นะครับ ก็จะเรียวๆนิดนึง <laughs> เลอะๆนะครับ ช่วงนี้งานยุ่งนะฮะจัดโต๊ะสะอาดได้สองวัน ก็ รกเหมือนเดิม <laughs> โต๊ะนี่แทบจะไม่ได้ไม่ได้พักเลยนะไม่มีคำว่าแห้งเลยนะน้ำมันตลอดเวลาเลย เดี๋ยวกำลังหาที่วางอยู่นะจริงๆผมมีอ่างนะครับผมมีอ่างแล้ว สำหรับทิ้งน้ำมันโดยเฉพาะเลย ลึกนะครับ มันจะไม่เละแบบนี้แต่เดี๋ยวกำลังหาที่วางอยู่ผมว่าอยู่มุมด้านขวาผมว่าผมไม่ถนัดอ่ะผมถนัดด้านซ้ายมากกว่า โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราทำ ตัวนี้ก่อนข้างนอกรออีกสี่คันนะครับ เยอะแยะ วัยรุ่นรออยู่ข้างนอกเต็มเลย นะครับ อ่าอย่างอย่าง Ducati ใช่ไหมครับ Ducati นี้ก็จะมี น้ำมันอยู่สองยี่ห้อนะฮะที่ผมเลือกใช้หนึ่งคือ Öhlins นะครับ สองก็คือ Motorex นะฮะ ก็ถ้าเดิมมันสีแดงมาผมก็จะพยายามแดงกลับนะครับนอกจากว่ามันจะของหมดหรือว่าลูกค้าจะเจาะจงเป็น Öhlins นะครับ Motorex ก็เป็นแบรนด์ที่ดีฮะนำเข้าจากสวิตนะฮะ Banna Garage ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับผลิตภัณฑ์ของ Motorex นะครับสนใจอะไรก็สั่งได้นะครับ มีทุกอย่างนะครับน้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องน้ำเติมหม้อน้ำอะไรพวกนี้มีหมดนะครับน้ำมันโช้ค ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ขายหรอกนะครับก็เอาไว้ service รถลูกค้านะครับสั่งสั่งมาแล้วก็ใส่ service รถลูกค้านะสเปรย์ฉีดโซ่เขาดีมากเลยนะ สูตร Adventure เนี่ยเกาะดีไม่ค่อยดีดนะครับ โอเคไปลงมือทำต่อเนี่ยสีเขาจะสวยๆใสๆอย่างนี้แหละนะ ครับก็เป็นโช้คที่เรา ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะเปลี่ยนซีลเปลี่ยนน้ำมัน นะครับ ติดตั้งนะครับก็ไข torque นะครับตามค่ามาตรฐานนะครับ น็อตก็พยายามใช้น็อตเดิมนะฮะ น็อตพวกนี้นี่ผมไม่กล้าไขปอนนะฮะเพราะว่าเกลียวหนึ่งเกลียวสั้นสองความนิ่ม ของน็อตเนี่ยมันมันเยอะกว่าตัวน็อตเดิมแน่นอนเลยแนะนำเจ้าของให้สั่งของ มาตรฐานของเดิมมาเปลี่ยนนะครับ ก็แจ้งเจ้าของให้ทราบแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ ไข torque แล้วก็ประกอบ กันล้มก็เสร็จแล้วนะครับ ทำการไขปอนนะครับน็อตล้อหน้านะครับ หลังจากไข น็อตล็อกเพลานะฮะแล้วก็จะมีน็อตอยู่ข้างใต้นี่นะครับก็ใช้ ประแจปอนขนาดเล็กนะฮะไขเพื่อความละเอียดนะครับตัวนี้ผมจะใช้ขนาดหนึ่งทับสี่นะครับ ไขให้มันล็อกแกนเพลาไว้อีกทีหนึ่งนะครับเป็น safety นะครับ เนี่ยตึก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 แค่นี้พอนะครับ ครับ